ทีนี้อย่างที่บอกในตอนแรกนะครับว่าเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าการทำธุรกิจส่วนตัวคือคำตอบของชีวิต แต่ว่านะครับเราจะทำอะไรล่ะนะครับเขาเคยได้ไปอบรมสัมมนานะครับเขาบอกว่านะครับถ้าเรายังตอบคำถาม 4 ข้อนี้ไม่ได้นะครับ อย่าเพิ่งริอาจเปิดธุรกิจส่วนตัว เพราะมีโอกาสเจ๊งได้ ตลอดเวลานะครับคำถามข้อแรกครับจะขายอะไร และจะขายใครนะครับถ้าเราขายเหมือนคนอื่นๆนะครับเรามีอะไรที่ดีกว่าคนอื่นนะครับข้อที่2ครับขายแล้วทำไมลูกค้าต้องซื้อเรา ในเมื่อเราขายเหมือนกันเนี่ยทำไมลูกค้าต้องซื้อเรานะครับข้อที่3ครับแล้วถ้าลูกค้าซื้อเราทำไมเขาต้องซื้อซ้ำไป10ปีถามว่าทำไมต้องมีข้อนี้ครับเพราะว่าเราคงไม่อยากขายปีเดียวแล้วเจ๊งจริงไหมเราคงไม่อยากขาย2ปีแล้วเจ๊งหรือขาย10ปีแล้วเจ๊งจริงไหมครับแปลว่านั่นหมายความว่าเขาจะต้องซื้อไปเรื่อยๆจริงไหมครับเราถึงจะมีรายได้มาเรื่อยๆนะครับแล้วข้อที่4ครับถ้าเจอคู่แข่งรายใหญ่ นะที่ใหญ่กว่าเราทุนเยอะกว่าเราเราจะทำยังไงถ้าตอบคำถาม4ข้อนี้ไม่ได้นะครับแน่นอนครับตอบได้ไหมผมก็ตอบไม่ได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าอยากให้สังเกตนะครับ4ข้อนี้นะครับถูกตอบไปแล้วโดยธุรกิจ Amway ปรบมือให้ธุรกิจ Amway หน่อยครับ